ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้ออะไรแต่ไม่อยากเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาว่ากิมจะลองให้กับครั้งนี้เป็นอันนี้เลยนะครับ รองเท้าแตะ ที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยราคานี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยมันเป็นราคาที่เวอร์เกินไปหรือเปล่าสำหรับการซื้อรองเท้าแตะหนึ่งคู่ คือถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นรองเท้าแตะแบบคู่หนึ่งไม่ถึงร้อยหรือว่าแบบคู่หนึ่งแบบ ไม่กี่บาทมาตลอดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันดูเพี้ยน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือมันก็มีนะรองเท้าแบรนด์ดังๆที่ก็ขายรองเท้าแตะเนี่ยคู่หนึ่งเป็นพันบางทีเป็น สองพัน ก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าก็เนี่ยแหละคู่นี้พอดีได้ยินมาว่าเป็นรองเท้าแตะแบรนด์คนไทยนะครับที่ต้องบอกว่าใส่สบายขนาดที่เอาไปใส่วิ่งมาราธอนเป็นสิบกิโลกันได้สบายๆนะครับและรุ่นนี้เนี่ยก็เห็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาปวดเท้าปวดเข่าอะไรพวกนี้แล้วก็ ช่วยได้อีกต่างหากนี่แหละก็เลยสั่งมาใส่ลองให้เพื่อนๆได้ดูกันครับส่วนว่ามันจะเป็นอย่างไรมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มีข้อจำกัดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน ก็เดี๋ยวมาดูเกี่ยวกับตัวรองเท้าแตะคู่นี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า VING นะครับคือเห็นอย่างนี้เนี่ยมันมันก็ไม่ได้อ่านว่าวิ่งหรืออ่านว่า Ving หรืออะไรพวกนี้นะก็เนี่ยแหละเป็นความเก๋ๆของแบรนด์นิดนึงว่าเขาอ่านว่า VING นะครับแต่สะกดเหมือนวิ่งไงเนาะก็รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Vari นะครับผมก็เห็นว่าเป็นรุ่นที่โดนออกแบบมาเพื่อการฟื้นฟูเท้าโดยเฉพาะนะครับอันนี้บอกไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อใครมีปัญหาเรื่องรองช้ำแต่ไม่รู้ตัวมีปัญหานะคือแต่ก่อนเคยเป็นไงไม่รู้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตรงฝ่าเท้าเนี่ยมันตึงๆนะครับผมจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันตึงขึ้นมาจนถึงหลังเลยเลยมานี้เนี่ยไม่แน่คุณอาจจะเป็นรองช้ำอยู่ก็ได้นะครับเพราะนั่นคืออาการเดียวกับที่ผมเป็นเลย โดยปกติเนี่ยการรักษารองช้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะยืดเส้น ได้ใช่ไหมแต่ว่าคือการที่มันมีรองเท้าที่มันช่วยรองรับช่วยรักษาได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งเหมือนกันซึ่งนี่แหละก็ไอ้เจ้าตัววาริตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถช่วยเรื่องรองช้ำได้นะครับแล้วก็ไอตัวแบรนด์ VING ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปดูในหน้าเว็บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นรุ่นอื่นอยู่ด้วยนะครับจริงอยู่ว่ามันบอกว่ามันฟื้นฟูแต่จริงมันก็ใส่วิ่งได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ถึงว่ามันจำกัดขนาดนั้นไอตัวนี้มันจะเน้นที่ความนุ่มการ support เท้านะครับก็นั่นแหละคือเพื่อช่วยเรื่องของการฟื้นฟูสภาพเท้าไงเนาะเออคืออันนี้ก็รู้สึกว่าพูดขายของไปให้เขาเยอะมากเลยแต่จริงๆไม่ได้สปอนอะไรนะถ้าเกิดว่าใครต้องการดูสเปคแบบเต็มๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะไปดูในหน้าเว็บเขาได้คือเขามีทำเป็นเป็นกราฟพลังขึ้นมาเลยนะครับว่าอันไหนมันเป็นเด่นที่ด้านไหนอะไรยังไงไปเลือกดูกันเอาเองแล้วกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานสักนิดนึงแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างคือต้องบอกว่าอันนี้เห็นมันเป็นคู่ใหม่อย่างนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเป็นคู่ที่เราเพิ่งซื้อมาใช้งานแล้วจะบอกว่าเฮ้ยมารีวิวไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวขอโชว์นิดนึงแล้วกันว่า เฮ้ มันจะดูไม่เรียบร้อยไหมอันนิดนึงแล้วกันเร็วๆใช่ไหมครับคือมีใส่มาแล้วนะครับผมอยู่ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับก็ จะเห็นได้ว่าสภาพก็จะเละๆนิดนึงนั่นแหละอย่างที่เห็นนะว่าพื้นมันก็สึกแล้วนะครับผมก็เรียกว่าตัวนี้เนี่ยซื้อมาเป็นคู่ที่สองพอรู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆสำหรับใครที่แบบกำลังหารองเท้าแตะมาใช้กันเนี่ยจะได้ลองเอาตัวนี้ไปพิจารณาดูแล้วกันสำหรับเรื่องแรกเลยที่รู้สึกหลังจากใส่นะครับผมก็คือเออมันเบา แล้วก็นุ่มจริงๆนะครับคือมันแตกต่างจากรองเท้าแตะธรรมดาตอนแรกเนี่ยก่อนที่ซื้อคู่นี้คือเพิ่งซื้อรองเท้าแตะยี่ห้อหนึ่งไปผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเท้าใส่ไปก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะครับแต่ว่าคือด้วยตัวผมเองคือมีปัญหาเรื่องรองช้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ไอ้คู่นั้นน่ะคือใส่ไปแล้วเนี่ยสักพักเนี่ยคือรู้สึกทันทีแหละว่ามันตึงๆที่ฝ่าเท้าแล้วก็ปวดหลังนะครับพอเปลี่ยนมาใช้คู่นี้เนี่ยคือลืมไปเลยว่า มีปัญหาแบบนั้นอยู่นะแล้วก็ใส่สบายกว่าที่คิดมากๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยอันนี้คือจะเห็นว่ามันมีการทำให้กระชับกับฝ่าเท้าเราอะคือตอนแรกเนี่ยนึกว่าใส่แบบนี้ไปแล้วมันจะแบบมีอาการหลุดง่ายอะไรมานี้ใช่ไหมแต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยคือด้วยความที่มันก็มีไอตัว ตัวที่หนีบอย่างนี้ด้วยมั้งมันก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเออมันใส่แล้วมันก็ เข้าเท้าเราเนี่ยดีกว่าที่คิดเอาไว้ตอนแรกแล้วก็ตัวที่หนีบตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ระคายเคืองอย่างที่คิดนะคือจริงๆก่อนหน้านี้เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แบบไม่ค่อยชอบที่หนีบเพราะว่ารู้สึกว่าบางอันเนี่ยคือหนีบไปแล้วเนี่ยมันมันเสียดสีทำให้เท้าเนี่ยมันระคายเคืองใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชินก็อย่างที่บอกเนาะว่าจริงๆมันก็มีรุ่นอื่นที่มันเป็นแบบสวมก็มีเหมือนกันนะกลายเป็นว่าคือตัวนี้เนี่ยพอใส่เสร็จปั๊บเนี่ยคือไม่กลับไปใส่ไอ้ตัวคู่ราคาถูกอีกเลยคือเก็บทันทีแล้วก็อันนี้เต็มตัวคงเอาไปบริจาคแล้วนะครับแล้วก็ คงใส่ไอ้ตัวนี้แหละส่วนว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยถ้า เอาไปใส่วิ่งเนี่ยมันใส่วิ่งได้จริงหรือเปล่าคือตอนแรกผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะจริงไม่จริงตอนใส่ครั้งแรกเนี่ยก็กังวลอยู่นะครับว่าขาเท้าเนี่ยจะเป็นอะไรไหม แต่ว่าพอวิ่งจริงๆเนี่ยก็รู้สึกดีมากอยู่นะกลายเป็นอยากใส่วิ่งเนี่ยแทนรองเท้าผ้าใบด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าใครกลัวว่าวิ่งวิ่งไปแล้วรองเท้าจะหลุดเนี่ยจริงๆเขาก็มีสายคล้องขายเพิ่มนะครับไอ้รูตรงนี้เนี่ยก็มีเอาไว้สำหรับหนีบสายคล้องนั่นเองแล้วก็ตรงส่วนของบริเวณหนีบตรงนี้เนี่ยอันนี้ตอนแรกจริงๆก็แอบมีเสียวๆเหมือนกันนะว่ามันจะขาดง่ายเลยหรือเปล่า ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ใส่ๆอยู่แล้วดันจะไปสะดุดลื่นล้มหรืออะไรมานี้แล้วตัวนี้มันโดนดึงออกมาเนี่ยตอนแรกก็นึกแล้วเฮ้ยจะขาดไม่ขาดแต่กลายว่าเฮ้ยเออมันก็มีความทนทานมากกว่าที่คิดนะครับไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นนะเนาะก็เนี่ยแหละก็คู่แรกมันก็เลยยังใส่มาจนทุกวันนี้นะครับแล้วก็เนี่ยแหละมาจั่วเป็นคู่ที่สองมาแล้วก็ความยืดหยุ่นของรองเท้าเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าเออเนี่ยมันมันค่อนข้างนิ่มแหละแล้วก็สิ่งที่รู้สึกในครั้งแรกอีกเหมือนกันเนี่ยก็คือมันจะมีตรงเนี้ยมันจะนูนๆขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะมารับกับตัวฝ่าเท้าของเราเพราะว่าฝ่าเท้าของเราเนี่ยจริงๆมันก็จะมีเป็นเป็นเหมือนเป็น เนื้อที่มันบุ๋มไปอยู่แล้วไงไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไปช่วย support ตรงนี้เนี่ยแหละนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันสบายมากๆโดยตัวนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับผมจะเห็นได้ว่ารองเท้าเนี่ยมันจะมาเป็นชิ้นเดียวมันไม่ได้มีเป็นรอยต่อนะครับก็อันนี้เข้าใจว่าเขาน่าจะ ไม่ได้มีการเชื่อมต่อภายหลังนะครับ น่าจะฉีกขึ้นมาเป็นทีเดียวเลยหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้สำหรับประสบการณ์ใช้งานทั้งหมดว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เรียกว่าประทับใจนั่นแหละ แต่ อันนี้มาถึงข้อควรรู้บ้างว่าหลังจากใส่ไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมอันแรกเลยเนี่ยคือตะกี้นี้บอกว่าไอตัวที่หนีบมัน มันทนทานใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยรู้สึกว่า มันแปลกๆนิดหน่อยก็คือพื้นมันสึกเร็วไปหรือเปล่าวะ คืออย่างที่บอกอันนี้เนี่ยคือใส่มาสามเดือน แล้วอันนี้คือต้องซื้อคู่ที่สองแล้วอะคือเนี่ยถ้าเกิดดูไอตัวคู่เก่าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคือมันก็สึกแบบจริงจังมากๆไปแล้วจนแบบว่าคือดอกยางมันไม่เหลือ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เนี่ยคือวันหนึงก็เรียกว่าเป็นเป็นหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็สภาพพื้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพื้นปาเก้ ไม่ได้เป็นแค่พื้นปูนธรรมดา มีแบบไปเดินดินเดินอะไรพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะแหละ ก็เลยอาจจะทำให้ มันสึกเร็วกว่าปกติ อยู่แหละ แต่ว่า มันก็เร็วไป แก้ตัวให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมันโดนออกแบบมาให้ มันมีความนุ่มกว่าปกติไง ซึ่งไอ้รองเท้าแตะที่มันมีความนุ่มกว่าปกติเนี่ย คือแน่นอนอย่างหนึ่งว่า คือตัวของยางอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะ สึกได้ง่ายกว่ารองเท้าที่มันพื้นแข็งนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าให้เป็นข้อมูลเอาไว้แล้วกัน คือไม่ถึงกับมองว่าอันนี้มันเป็นข้อเสียเนาะ แต่เรียกว่ามันมันอาจจะเป็นลักษณะที่ควรต้องรู้เอาไว้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบทนทานใส่แบบโอ้ไม่มีวันเสียใส่ได้เป็นปีๆอะไรขนาดนั้นละกัน ข้อต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่เรื่องอาจจะเป็นเรื่องความทนทานอีกก็ได้มั้ง เพราะว่าคือในใบแนะนำของมันเนี่ยคืออันนี้นะครับผมคือเขาจะมี บอกนะครับผมว่าถ้าใช้งานเนี่ยไม่ควรที่จะ โดนแดดหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้งานอยู่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือเราไปถอดทิ้งไว้เช่นแบบว่าสมมติว่าเราไปไปวัดอะไรอย่างนี้แล้วเราต้องถอดเอาไว้นอกศาลาอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ควรถอดตากแดดเพราะว่ามันอาจจะทำให้ ตัวของเอ่อวัสดุตรงนี้เนี่ยมันเสื่อมสภาพได้เร็วด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ มันจะมีอาการหลอนๆเวลาที่จะใช้งานในรองเท้าคู่นี้อยู่นะจากปกติที่แบบว่าใส่รองเท้าแตะ อยากจะถอดที่ไหนก็ถอดคือ มันมันดูง่ายๆมันดูแบบราคาถูกๆแบบใช้ทิ้งใช้ขว้างใช่ไหมแต่นี้คือกลายเป็นว่าเราก็ต้องมานั่งระวังแล้วก็ดูแลรักษามันเยอะนิดนึง
แล้วก็เรื่องสุดท้ายหลังจากที่เราใช้ไปสักพักเนี่ยก็จะไปเจอว่าดีไซน์ของเจ้า VING เนี่ยมันไปเหมือนกับยี่ห้อหนึ่งของทางอเมริกาแบบมากๆเลย เรื่องนี้ก็แล้วแต่จะมองละกัน ถ้าไม่คิดมากเนี่ยก็น่าจะบอกได้ว่ามันทำให้เราได้ใช้รองเท้าดีๆเนี่ยในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม สองถึงสาม เท่าเลยครับ
อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะใส่ไอ้ตัวนี้ไปใช้วิ่งนะครับ จริงๆเขาก็มีเขียนบอกอยู่นะว่าในช่วงแรกๆที่วิ่งเนี่ยอันนี้ยังไงลองวิ่งโดยไม่ใส่ถุงเท้าก่อนก็ได้นะ ก็ใช้เป็นระยะทางประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ระยะที่วิ่งปกติอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณวิ่งสักสิบกิโลก็ใส่ตัวรองเท้าแตะตรงนี้เนี่ยวิ่งสักสามกิโลก่อนอะไรอย่างนี้ ใส่ครั้งแรกเนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกแปลกๆได้ไง ก็ค่อยๆปรับตัวไปก็ได้นะครับ ต้องระวังเรื่องที่ว่าถ้าว่าคุณใช้แล้วเนี่ยคุณจะแบบระแวงว่าเฮ้ยมันจะไม่ดีเท่าอะไรยังไงหรือเปล่าวิ่งเต็มที่ไปเลย อันนี้ไม่ใช่กระดาษโพยอะไรนะ คือมันมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์นี่แหละ มันใส่มาในในซองอันนี้ อันนี้เห็นว่าเขามีเขียนเตือนไว้ด้วยนะ ว่าถ้าเกิดว่าใส่แล้วมีอาการพวกเจ็บง่ามนิ้วใส่แล้วปวดเท้าอะไรพวกเนี้ยเห็นว่าน่าจะเกิดจากอาการเกร็งหรือว่าแบบใส่แล้วแบบไม่ชินไง ส่วนถ้าเกิดว่าใครซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วเอาไปวิ่งนะครับผมแล้วเกิดอาการเท้าพองอะไรประมาณนี้เนี่ย อันนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเกิดจากที่เลือกใส่รองเท้าผิดนะครับ ก็เลยทำให้เกิดอาการเสียดสีค่อนข้างเยอะ ซึ่งจริงๆตัวของทาง VING เขาเองเนี่ยคือก็จะมีบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนซื้อครับว่าเฮ้ยต้องวัดไซส์ให้มันดีๆก่อน ก็จะมีเป็นเหมือนกับวิธีการวัดเลยนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันได้เขามีเขียนวิธีบอกอยู่นะ ก็ตัวนี้ถ้าว่าไม่ชัวร์ยังไงก็ลองส่งไปถามหลังบ้านดูก่อนได้นะก็เท่าที่ลองตอนนั้นที่ผมทำดูมันก็แบบ งงๆอยู่เหมือนกันก็เลยลองแชทไปดูก็ตอบค่อนข้างเร็วดีเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยอันนี้อย่างที่เห็นรองเท้าคู่เก่าว่ามันดูซกมกซกมกนิดนึงนี้เนี่ยอันนี้คือก็ไม่ได้ล้าง จริงๆเท่าที่ลองใส่ดูถ้าเกิดว่าถูๆอะไรพวกนี้ดีๆมันนิดนึงมันก็ไม่ได้มีคราบติดง่ายขนาดนั้นนะครับผมก็ รักษาความสะอาดกันนิดนึงละกันอันนี้พอดีมันไปคลุกดินคลุกฝุ่นอะไรนี่มาค่อนข้างเยอะไงแล้วก็ตอนใช้งานครั้งแรกเนี่ยเห็นว่าให้ล้างด้วยพวกน้ำยาล้างจานพวกนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆมันจะมีตัวสารเคลือบอะไรพวกนี้อยู่นะถ้าไม่ล้างเนี่ยอาจจะเกิดอาการลื่นใส่ไม่สบายได้แล้วถ้าเกิดว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ยยังไงก็อย่าเอาไปพึ่งแดดเป่าดงเป่าไดตรงนี้ละกันเพราะอย่างที่บอกคือมันก็แบบอาจจะมีปัญหากับเรื่องความร้อนอะไรพวกนี้ได้ไงแค่เช็ดๆแล้วก็วางผึ่งเอาไว้จริงๆก็น่าจะโอเคแล้วแหละสำหรับเรื่องของความลื่นทั้งตัวของเจอพื้นผิวอื่นๆหรือว่ากับเท้าเราเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ลื่นแต่อย่างใดนะรู้สึกว่ามันเกาะดีทั้งพื้นแล้วก็ฝ่าเท้าเราเลยนะครับ แม้ว่าจะเจอน้ำอะไรก็ตามทีแต่ต้องเป็นตอนที่ตัว พื้นยังไม่สึกนะอันนี้พอมันสึกแล้วอันนี้ก็ก็ก็ไม่เหลือเหมือนกันก็น่าจะเกิดจากไอตัวลายที่เขาออกมานี่แหละที่ทำให้มีแรงเสียดทานค่อนข้างเยอะไงก็เลยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนทุกอย่างเกี่ยวกับไอตัวรองเท้าคู่นี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะหารองเท้าสักคู่หนึ่งอยู่ก็ไอตัวนี้ก็นั่นแหละราคามันไม่ได้ถูกแต่ก็ ถ้าเทียบกับแบรนด์ดังๆก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้แพงแล้วกันลองไปกดซื้อกันได้อันนี้เห็นเขามีร้านขายอยู่ทั้ง Shopee Lazada เลยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วเกิดว่าใครใช้เราชอบหรือว่ามีประสบการณ์กับไอ้คู่นี้อยู่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้แล้วถ้าเกิดใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนิดนึงละกันถ้าเกิดครั้งหน้าไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ไว้ด้วยนะครับอันนี้ไปละสวัสดีครับ